สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับวันนี้ก็เอาสีล้อแม็ก Vespa นะครับ นี่นะครับล้อแม็ก Vespa ลูกค้าส่งมาทำสีนะครับส่งมาทำสีกับทางร้านนะครับ ก็เลยเอามาให้ชมนะครับอันนี้ลูกค้าเอากล่องยาสีฟันมาให้เทียบนะครับเอากล่องยาสีฟัน มาให้เทียบอยากได้สีนี้นะครับมันเป็นเหมือนเขียวมิ้นท์ครับแต่ว่าอัดวิดีโอออกมาแล้วเนี่ยเหมือนสีฟ้าเลยเนี่ย ผมมองอยู่ในจอมือถือผมเนี่ยคือสีฟ้าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือสีเขียวมิ้นท์นะครับสีเขียวเหมือนเขียวมิ้นท์ นี่นะครับล้อแม็ก Vespa นะครับอันนี้ลูกค้าถอดยางมานะครับ ถอดยางมา ครับ รูเล็กรูน้อยพวกนี้ต่างๆเนี่ยรับประกันนะครับสีเข้าทั่วติดทั่วนะครับสีเข้าทั่วติดทั่วนะครับแลกเกอร์เข้าทั่วติดทั่วหมดนะครับ ล้อแม็ก Vespa นะครับช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับมีโปรโมชั่นแถมเอฟเฟกต์ประกายให้ฟรี 1,000 บาทในทุกๆคู่นะครับ เอฟเฟกต์มีมูลค่า 1,000 บาทนะครับเราใส่ให้ฟรีนะครับเราใส่ให้ฟรีเลย ทำสีล้อในราคาปกติแถมเอฟเฟกต์ประกายให้ทุกๆคู่นะครับคืนกำไรให้ลูกค้า นี่นะครับ อันนี้ล้อหลังนะครับ อันนี้ล้อหน้า อันนี้ล้อหน้านะครับ ความเงาก็ประมาณนี้นะครับ ความเงาก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขอเรียกว่าสีเขียวมิ้นท์ละกันมุกเขียวมิ้นท์ละกัน ผสมจากกล่องคอนเกตกล่องยาสีฟันคอนเกตอันนี้ก็หน้าแปลนปิดกันสีไว้ให้นะครับ ความเงาหน้าล้อก็ นี่นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับเป็นสีระบบ 2K นะครับ เป็นสีระบบ 2K ขั้นตอนการทำนะครับน้ำยาต่างๆเนี่ยเหมือนการทำสีรถยนต์ทุกขั้นตอนนะครับขั้นตอนการทำแล้วก็น้ำยาต่างๆนะครับ มีให้ครบหมดเหมือนสีรถยนต์ทุกขั้นตอนนะครับ บริเวณรูพวกนี้เนี่ยเราก็จะปิดกันสีไว้ให้นะครับเนี่ยปิดกันสีเวลาที่ไปประกอบเนี่ยมันจะมีน็อตมาขันบริเวณนี้สีมันจะได้ไม่แตกนะครับ ล้อหลังก็เหมือนกันเนี่ยครับปิดกันสีไว้ให้นะครับ ท่านใดสนใจทำก็ลองติดต่อแชทพูดคุยกับทางร้านได้นะครับ รับทำสีล้อแม็กมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่น รับทำสีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ทุกๆชิ้นงานนะครับ ยังไงก็ลองแชทพูดคุยสอบถามเรื่องราคากันได้นะครับ คุยรายละเอียดกันชัดเจนแล้วค่อย มาใช้บริการกันนะครับผมยินดีตอบทุกคำถามครับยินดีตอบทุกข้อสงสัย ยังไงฝากกดติดตามทางร้านไว้ด้วยนะครับทางร้านก็จะมาอัปเดตผลงานการทำสีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับร้านรังสิตทำสีล้อสวัสดีครับ